เอาละเอาละดูไปดูมาเป็นไทยเก๊กแล้ว
ปล่อยความคิดถึง ปลิวไปในอากาศ ล่องลอยหัวใจ สะอาด ลอยไปแสนไกล กรุ่นกลิ่นดวงดาวพัดมาด้วยรักจากใจ เพียงไม่ถึงใจ คนที่รอคนนั้น ส่งความคิดถึง
ปิดอากาศใจไม่สบายเหรอ
ไม่ใช่
เป็นไรอ่ะ
ไอโชว์หน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าลิปซิงค์ อยากให้รู้ ไม่ได้ต้องการสิ่งใด เธอไม่ต้องคืนใจ ถ้าเธอไม่ต้องการ ฝากเป็นเพลงให้ลอยเล่นลมไป ล่องลอย ให้ถึงเธอ แม้จะเนิ่น นานยังรักเธอ ตราบนาน อสงไขยเวลา หากเพลงคิดถึง ปลิวไปในอากาศอันนั้นมันคาราบาวแล้วค่ะพี่ มันต้องอย่างนี้ค่ะพี่คะ แม่บอกเป็นคาราบาวเลย ให้เพลงนี้ ลอยเรื่อยไปเสมอ เรา
อะไร
ดันเก้าอี้
อ๋อ โย
หวัดดียาย่า แก่เหมือนกันเลย
โอ้โห เจอรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
เออรุ่นเดียวกัน
ฟันไม่มีเหมือนกันเลย ว่าไงคะ
เป็นไรยาย
สะดุดสะดุดสะดุด
ระวังกระเป๋าสตางค์ท่านด้วยนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้เอา
เลิกแล้ว
ฝากเป็นเพลงให้ลอยเล่นลมไป ล่อง ลอยพา จับมือออก แม้จะเนิ่น นานถ่ายรูปนะคะยังรักเธอ ขอบคุณค่ะ แม้จะเนิ่นนานยังรักเธอ ตราบนาน อสงไขยเวลา200เนี่ยชั่วคราวหรือค้างคืน
เฮ้ย เขาให้รางวัลให้รางวัล
เหรอ
ยังไม่ได้นิสัยเก่าอีกเหรอ
ลืมไป
แม่
เป็นใครให้ตังค์ไม่ได้จะถามตลอด
เคยโตยายเนี่ย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยค้างคืนไม่ว่าแต่ค้างคาไม่ชอบนะคะ
มันอึดอัดเนาะ
อะไรนะ
มันอึดอัดใช่ไหม
อึดอัดค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ให้นี่มีอะไรคิดอะไรกับยายหรือเปล่า
โอ้โหปูนี้แล้วเขาคิดอะไรกับยายเอ้ย
ขอบคุณค่ะ20
ไม่เอา
เอา
ว่า
โอ้ยน่ารักน่ะเด็กอะน่ารัก
เออ เป็นไง
ดูดิอยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ
ยังดูสามีน้ำใจวิ่งมาให้ตรงนี้
โอ้วิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้ามาให้เนี่ยนะ
แล้วข้างหน้าล่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ50ขอบคุณค่ะ อุ้ยทำไม ดีเนอะคนสงขลาใจดีขนาดเลย
เฮ้ยไม่ถึงขนาดเลยมันเหนือแล้วเฮ้ย
อะไรจ๊ะ เอาเนื้อเหรอ ไหนหัว ไหนหัว20โอ้โห ขอบคุณค่ะ น่ารักมีลูกแล้วเหรอ ลูกน่ารักเนาะทำแบบนี้ให้คนหนึ่งสิ
เฮ้ย โอ้ยของยายไม่ไหวแล้วหมดแล้วล่ะ
ไม่ใช่ ทำกับแม่เขาอะเดี๋ยวยายเลี้ยงให้
อ๋อ พูดไม่เคลียร์เลยเอาว่าท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับข้างในก็มีว่างเยอะเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับเข้ามานั่งได้เลยนะครับ
ค่ะเข้ามานั่งได้เลยนะคะ เนี่ยข้างๆเนี่ยเข้ามานั่งได้เลยค่ะ
ครับขอเชิญครับขอเชิญนะฮะ
เพราะกรมพละเราไม่เก็บตังค์คิดฟรีอันนี้ให้ประชาชนได้ดูฟรีนะคะเข้ามายืนเมื่อยเพราะยายเล่นถึงตี 5
เล่นอยู่คนเดียวเพื่อตี 5
เหรอ